สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับตัวนี้เป็นรอกมือสองนะครับเป็นแบรนด์ของ มองเห็นไหม ของเพนนะครับ เพนอ่านี่ครับผมอ่านตามนี้เลยนะ Surf Master นะครับ ก็มีลวดลายตรงนี้สวยงามนะตัวนี้มาพร้อมถุงผ้าเลยครับก็จะได้ไปพร้อมถุงผ้าแล้วก็มี ข้างในมี มีแขนสำรองนะกับ เนี่ยครับเขาเรียกอะไรประแจไขควง ก็จะได้ไปแบบนี้นะครับ ก็ส่วนริ้วรอยก็นี่ครับตามที่เห็นเลยนะ ก็โดยรวมก็ยังดูดียังใช้งานได้ตามปกติครับ เห็นไหมตรงนี้ เนี่ยครับ number สองร้อย make in ยู เอส เอ นะครับ ตัวนี้ไหม ก็หมุนเดินหน้าลื่นประมาณนี้นะครับ การกลับทำงานปกตินะครับ Free spool free spool ลื่นดีครับ ส่วนระบบเบรกแน่นอยู่แน่นอนครับ อ่ะแน่นครับ คลิกเสียงคลิกเสียงดังดีครับ อ่าตัวนี้เขาก็มีอะไรเนี่ยแถมไปได้ไปแบบนี้เลยครับก็ไปแกะไปอันนั้นเอานะ มันเหมือนเขาใส่เพิ่มมานะ ถอดออกได้ครับ สปูลเป็นสปูลเป็นโลหะนะ ก็สภาพดีสภาพสวยครับ ก็ใครสนใจตัวนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดในเพจได้เลยครับมีรูปมีราคาแจ้งไว้อยู่ครับสนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับก็ในเพจจะมีลงขายทุกวันครับวันละ สิบห้าถึงสามสิบ ตัวครับลองเข้าไปเลือกชมดูนะครับ